เจอแล้วจ้า อืมอันนี้เป็นหางเลยจ้ะ เป็นจุ่มกันเลย อืมเดี๋ยวค่ะ อืม ดอกงาม สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าในเสาร์วันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามาพิกัดกับป่าบ้านหนองแปนตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี ไปตามลุ้นตามชมนำกันเด้อจ้าว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่
เข้ามาครับพอแล้วครับผมนาแลครับผมเบิ่งดอกพี่ดอก อุ้ย
อืม
ดอกงามครับครับผม เฮ็ดนาแลครับผม
อืม เป็นจุ่มเลย
เป็นจุ่มเลยครับผม
อืม
ดอกงามเลยครับผมอุ้ยคักหลายครับผมพี่พี่น้องดอกนึง นี่ครับผม อีกดอกครับผม นาแลครับผมมื้อนี้
อืม ดอกใหญ่คักจ้ะ
ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม บานงามบานใหญ่ครับผม นาแลคือเก่า ตัวนี้มี เจ้าของเพิ่นเฝ้าขอนี่เด้อ ที่กินอิ่มแล้วเพิ่นก็เฝ้าครับผม บ่าวโช่นก็ขอนำเพิ่นเลยล่ะ ครับผม พี่อีกดอกครับผม ดอกบาน อืม งามครับครับผม ตัวนี้สิเป็นดอกน้อยครับผม นี่ครับผม ดอกน้อยดอกงามครับผมดอกกีมัน มาไปพี่ครับผมบัด ดอกครับผมพี่อุ้ย วนมาทางพี่ครับผมบัด นี่สิเป็นดอกบานครับผมโอ้ยตัวนี้เอาบ่ได้ครับผม นี่นะแต่ว่าดอกนี้เอาได้อยู่ครับผม อืม ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อ มาครับผมเก็บเห็ดหน้าแหล่ครับผม ดอกงามๆเลยพี่ดอก ผม เก็บเห็ดหน้าแหล่นำกันครับผม อืมสะอ่อนบ่พี่ดอก เบิ่งดอกครับผม บ่าวโช่นกลับไปคนละทางกับผู้ซอยพี่น้อง บ่าวโช่นก็ เก็บเองครับผม นี่ครับผม บ่าวโช่นเก็บแล้วจะสิได้ปาดตีนเด้อพี่น้อง นี่ครับผม มัน บ่มีคนอันนี้ครับผมก็เลยเก็บก่อน ปาดตีนน้ำกลนครับผมดอกงามๆเลย มาเลยครับผม นี่พี่น้องดอกงามคักครับผมผม ทั้งทีครับผม ทั้งทีจะเป็นดอกบานครับผม แต่ว่าก็เอาได้อยู่ครับผมยังแข็งอยู่ บานบานใหญ่บานงาม อืม ครับผมโห ดอกงามคักครับผม อือ ว้าสองดอกนี่ครับผม งามเลย ดอกบานครับผมเอาคือเก่าครับผม ตัวนี้สิเป็นดอกจีครับผมดอกจูม งามๆคือกันครับผม ไปครับผมไปลุ้นไปชมต่อ อ๋อดอกนี้กำลังพ่นขึ้นจากดินครับผม ดอกนี้กำลังพ่นขึ้นจากดินเลย อุ้ยขา คักคักคักครับผม อืมดอกงามครับ นาแหละ แต่ดอกงามๆค่ะ อุ้ยดอกนี่ขาใหญ่ครับดอกงามอีนี้ ทั้งพี ทั้งพีทั้งพีครับผม อีกดอกครับผมนาแหละ อ๋อตัวพี่ดอกดอกงามครับครับผม เกี่ยข้างกันกับ ปูซอยครับผม เป็นที่เก็บเองครับพี่น้องผม นาแหละดอกงามๆเลยครับผม อุ้ยไปไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม นาแลครับผม ดอกงามๆเลย อุ้ยโห ไปครับผมลุ้นไปชมกันต่อดอกงามครับครับผม นาแล อีกดอกครับผม ดอกงามๆเลย นาเลดอกงามๆอีดอกนี่งามคัก นาเลครับผม นาเลดอกงามๆโอ้ยหลุดซ้ำ นี่ครับผมอีกดอกครับผม ได้หรือบ่ ได้อยู่ครับผมไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อ
พอแล้วจ้า อืมดอกงามเลยจ้ะ จ้ะ นี่สิเป็นจีเพิ่นจ้ะ จ้า กำลังพ่นขึ้นจากดิน อืม ดอกงามแฮะ อืมดอกนี่ ป๊าด ไปจ้ะจ้า เฮ็ดหน้าเลยจ้ะ อืมดอกงามเลยจ้ะ อืม อืม
จูมแบบงามเลยครับผม
อืม อืมดอกนะ ตอนนี้กำลังแตกขึ้นนะ อืม
ไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม
อ่านี่ดอกงามจ้ะ นี่พี่จ้ะ นี่อ่ะ อันนี้ก็วันขึ้น อุ้ยสองดอกตัวนี้ อืมงามเลยจ้ะ ได้แล้ว อืมดอกนี้ จ้า งามเลยจ้ะ อืม เพิ่นบานอยู่ด้วยแต่ว่ามันยังแข็งอยู่จ้ะ อืม นี่เอาดอกนะ โอเค อืม ไปจ้ะ จ้ามาเลยจ้ะ ไปจ้ะ อืมเป็นจีเพิ่นจ้ะ อืม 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 มันเป็นรังขาวๆเพิ่นจ้ะ อืมดอกงามแฮะ ไปจ้ะไปตามรุ่นกันอีกจ้ะ
พอเลยครับผมหนาเลยครับผม ดอกงามๆเลย ผู้ซอยก็ไปคนละทางครับผม มาตั้งแต่ครับผม เก็บเองเลยพี่น้อง หนึ่งครับผมดอกอุ้ย ดอกงามๆเลยครับผม ไม่ได้ปาดตีนด้วยพี่น้องได้เก็บแล้วก่อนจะสิปาดครับผม หนาเลยดอกงามๆครับผม ดอกงามคักคุณพี่น้อง ไปไปไปหลุมไปชมกันต่อครับผม
อืม อืมจ้ะ อืมจ้ะ อืม หายากขนาดเลย จ้ะอืม
พอแล้วครับผม หนาเลยครับผม ไปคนละทางครับผู้ซอยอีกแล้วครับผม อืมมาพอเฮ็ดครับผม หนาแรงงามเลยครับผม กำลังจุ่มๆ ไปครับผมไปหลุมไปชมกันต่อครับผม
อืม เห็ดแดงกอ โอ้ขาเป็นยัง อืม อืม
ผลงานพี่น้อง ผลงานบ่าวโซนมื้อนี้เฮ็ดนาแลครับผม นี่ครับผม เอ้ยพี่สามกระตาเลยพี่น้อง คักหลายครับผมมื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจบ่าวโซนในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ